เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ SoCyber และเราก็อยู่กับ Roblox Map Blox Fruit นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้แล้วเราก็จะมาสอนวิธีการคราฟเบ็ดกันนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมเราต้องไปรับเบ็ดนะครับผมแล้วก็จะต้องใช้วิธีการเช็คเลเวลเบ็ดนะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวพี่โก้จะบอกในคลิปนี้เลยนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วยังไม่กดติดตามช่องพี่โก้ฝากน้องๆช่วยกดติดตามนิดนึงนะครับและอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆหรือเทคนิคใหม่ๆนั่นเองโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปทำการคราฟเบ็ดนะครับทั้งสามโลกเลยนะครับผมแล้ววิธีการเนี่ยในการคราฟเนี่ยมันต้องคราฟอะไรยังไงตรงไหนนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปดูกันเลยทั้งหมดนะครับผมเริ่มจากโลกหนึ่งนะครับวิธีการรับเบ็ดนะครับสามารถมารับได้ที่เกาะหิมะนะสำหรับใครที่แบบเล่นอยู่ที่โลกหนึ่งหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าสร้างไอดง ไอ ดี ใหม่อะไรเงี้ยนะโอเคก็มารับที่ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า Fishman นะครับอ่าตัวจะเป็นแบบเหลืองๆแบบเนี้ยใส่ชุดนักเดินทางนะครับคล้ายๆแบบผ้าล่มเงี้ยแล้วก็ถือเบ็ดอยู่หนึ่งอันนะครับประมาณนี้เลย โอเคหลังจากที่เรามาเสร็จแล้วนะครับก็กดเมนูรับเบ็ดนะครับสามารถใช้เบ็ดตกปลาได้เลยนะครับเบ็ดตกปลาของเราที่จะได้รับนะครับไม่ได้อยู่ในกระเป๋าแต่ว่าจะอยู่ในช่องด้านล่างเลยนะครับช่องใช้อาวุธช่องอะไรแบบนี้นะครับด้านล่างเลยแล้วก็ตกได้เลยวิธีการตกนะครับก็สามารถจิ้มที่หน้าจอได้เลยหรือว่ากดปุ่มตามที่ระวางถ้าเล่นในคอมก็คือกดปุ่มตามที่ระวางได้เลยนะครับส่วนปุ่ม Z นะครับอ่า reel boost เนี่ยมันก็จะช่วยให้แบบว่า boost นะครับผมเวลาเราตกปลาเนี่ยดึงขึ้นเร็วขึ้นอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันจะมีค่า power อยู่เป็นหลอดสีฟ้าๆนะครับค่า power ตัวเนี้ยจะกดได้หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็สะสมด้วยการตกปลาสามครั้งนะครับ ต่อไปนะครับในโลกสามนะครับก็จะเป็นที่ที่แบบอยู่ที่ท่าเรือเลยนะครับส่วนโลกสองก็อยู่ท่าเรือเลยเหมือนกันนะครับอ่าก็ทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะครับอ่าตอนที่พี่โก้เริ่มคลิปนะอ่าตัวนั้นก็เป็น เอ็น พี ซี ตัวเดียวกันนะครับสามารถใช้ได้เหมือนกันทั้งสามโลกต่อไปก่อนที่เราจะไปตกปลาเราต้องคราฟเหยื่อก่อนนะครับกดที่คราฟเหยื่อนะครับตรงนี้ใช้เงินในการคราฟประมาณ หนึ่งพัน เบลีนะครับก็กดคราฟไปได้เลยกดคราฟไปแบบรัวๆได้เลยนะหลายๆครั้งเลยเพราะว่าเหยื่อเนี่ยเราต้องใช้นะครับโอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่โก้จะพาไปที่สกายแลนด์นะครับหรือว่าเกาะแห่งท้องฟ้านะครับเดี๋ยวเรามาทำใหม่นะครับอ่าในโลกหนึ่งเนี้ย จริงๆมันมีอยู่ทั้งหมดสามโลกด้วยกันนะครับมันจะมี เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า Angler นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวคราฟเบ็ดซึ่งจะเป็นตัวที่แบบเราเล่นในวันนี้นะครับ ถ้าเราคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ เอ็น พี ซี ตัวนี้จะมีทั้งหมด สาม ตัว ซึ่งไม่เหมือนกันนะ อันนี้บอกก่อนว่าไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเราจะทำ quest เบ็ดได้ เราต้องตกปลาทั้งหมดถึงเลเวล ยี่สิบ ก่อนนะครับ ไม่ว่าโลกไหนก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลกหนึ่ง โลกสอง โลกสามนะครับ หมดเลย ให้ถึงเลเวล ยี่สิบ ซึ่งเลเวลที่ว่านะครับ คือเลเวลของตัวเรานะ ไม่ใช่แบบเลเวลของเบ็ดอะไรงี้นะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ เราก็คุยกับ อ่า เอ็น พี ซี ได้เลยนะครับ เราต้องการโลกไหนเราก็คุยโลกนั้นเลยนะครับ อ่ะ ถ้าเราตกเนี่ยนะครับผม เราตกก็ตกไปเรื่อยๆ ตกจนแบบกว่าเลเวลจะอัพนะครับ ประมาณนั้นเลยนะฮะ ก็ตกไปเรื่อยๆนะครับ บางครั้งเราจะได้แบบกล่องสมบัติแบบนี้นะครับ อ่า ซึ่งเป็นแบบ sunken นะครับ อ่า มาพร้อมกับปลาด้วย เราต้องตกให้ได้ทั้งสองอย่าง ถ้าเราตกได้ทั้งสองอย่างเนี้ยครับ ก็เราก็เปิด sunken chest นะครับ หรือว่ากล่องสมบัติเนี่ยนะครับ ออกมาดูได้นะครับ ซึ่งกล่องสมบัติแต่ละชิ้นเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ บางครั้งเปิดได้ ทองนะครับ หรือว่าบางครั้งเนี่ยเปิดได้ตังม่วงนะครับ หรือบางครั้งเราเปิดได้ผลไม้ปีศาจ แต่ถ้าเป็นกล่องสีทองเนี่ยผลไม้ปีศาจแน่นอนนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้พี่โก้จะมาทำเบ็ด shark นะครับ ซึ่งแต่ละคนสามารถเลือกทำได้นะ อยากจะทำของโลกไหนนะครับ แต่ละอันไม่เหมือนกัน โลกแรกเนี่ยจะเป็นโกนะครับ ก็เป็นเบ็ดทอง โลกสองเนี่ยจะเป็นเบ็ด shark นะครับ โลกสามจะเป็นเบ็ด shell นะครับ หรือว่าเบ็ดหอย อันนี้พี่โก้ชอบเบ็ดฉลามนะ เอาเบ็ดฉลามแล้วกันนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็คุยกับ เอ็น พี ซี นะครับ หลังจากที่คุยทรงคุยเสร็จอะไรนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะทำการ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำภารกิจเลย อ่ะ โลกสามนะครับ อยู่ที่เกาะมังกรนะครับ หรือว่าเกาะไฮราด้านในนะครับ ไฮราทาว เห็นปะแต่ละตัวเนี่ยสามตัวนี้จะไม่เหมือนกันเลยนะ แม้ว่าจะชื่อว่า Angler นะครับ อ่า นะ เห็นปะนะครับ รูปร่างหน้าตาอะไรไม่เหมือนกัน เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยทำเบ็ดไม่เหมือนกัน แต่ละเล่มเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ โอเค กลับมาที่โลกสองคุยนะครับ กดที่ quest นะครับ สังเกตว่าที่พี่โก้คุยเมื่อกี้นะครับคำว่า lost ด้านบนสุดนะครับ ยังไม่สามารถใช้ได้ แสดงว่าเบ็ดของ เอ็น พี ซี ตัวนี้เรายังไม่ได้ทำ quest นะครับ เมื่อเรารับ quest มาเสร็จ quest จะขึ้นทางด้านซ้ายมือนะครับ ด้านบนของเมนูนะครับ ซึ่ง quest แต่ละครั้งเนี่ยไม่เหมือนกัน รอบนี้นี่ก็คือแค่ตกปลาหนึ่งตัวภายในสองนาทีประมาณนะครับ โอเค หรือ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นาทีก็ไม่แน่ใจนะ ตกให้ได้แค่นั้นเลยนะครับ เราก็จะผ่าน quest นะครับ โอเค ก็ quest ส่วนใหญ่เนี่ยครับ ก็คือ ตกให้ได้แล้วก็ใช้ปุ่ม Z นะครับ reel boost สามครั้ง แล้วก็ตกปลา rare ตกปลา epic นะครับ แล้วก็เหวี่ยงเบ็ดให้ติด perfect นะครับ มีประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครไม่แน่ใจก็เอา มือถือกดถ่ายรูปส่อง Google แปล ส่ง quest เสร็จก็จะขึ้นแบบนี้ครับ ส่ง quest ก็ที่เดิมกดที่คำว่า quest นะครับ ประมาณนี้นะครับ และหลังจากนั้นรอประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ก็สามารถมาทำ quest ใหม่ได้ เพราะว่ามันมี cooldown นะครับ ต่อให้เราไปโลกหนึ่งโลกสองโลกสามมันก็มี cooldown หมดนะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวเรามาทำ Shark Rod นะครับ ก็กดตรงนี้เลยนะครับ ซึ่ง Shark Rod ตรงนี้นะครับ ต้องการทำ quest ให้ครบเนี่ยทำ quest เมื่อกี้เนี่ยให้ครบเนี่ยของ เอ็น พี ซี ตัวเนี้ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยสิบห้า ครั้ง โลกหนึ่งโลกสอง สิบห้า ครั้ง โลกสาม สี่สิบ ครั้งนะครับอ่าซึ่งจะใช้ของเหล่านี้ทั้งหมดในการ craft นะครับ ก็สามารถหาได้ของแต่ละโลก อันนี้ก็แบบหาได้หมดนะครับ ของโลกสองจำพวกไม้จำพวกอุกาบาตอะไรเงี้ยนะครับ ก็หาได้อย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็กดแลกไปเลยนะครับอ่าง่ายๆเลยใช้งานนะครับ นี่ได้มาแล้วนะครับ เป็น Shark Rod นะครับอ่าเนี่ยฮะก็สวยงามนะครับ แตกต่างจากอันเก่าไปเลยโดยสิ้นเชิงนะครับ ซึ่ง ความสามารถนะครับผมของมันนะครับ แต่ละอันเนี่ยก็ไม่เหมือนกันอีกนะอ่าอันนี้เดี๋ยวน้องๆก็ลองไปดูกันแล้วกันนะครับ แต่นะครับสามารถเอาไปอัปเกรดกับคัมภีร์ได้นะครับ ใครอยากได้ passive แบบไหนนะครับ คัมภีร์ม่วงคัมภีร์อะไรต่อมีคัมภีร์อะไร หลายคัมภีร์นะครับ ก็คัมภีร์สามารถอัปเดตได้ด้วยนะครับ เออนะฮะความสามารถแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะ มีความสามารถของเลวทานก็มีนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม โอเคสำหรับ วิธีการคราฟเบ็ดทั้งหมดทำเหมือนกันได้ทั้งหมดทั้งสามโลกนะครับ แต่ข้อแตกต่างคือโลกที่สามเราต้องทำ quest เราต้องรับ quest แล้วทำเนี่ยทั้งหมด สี่สิบ ครั้งขึ้นไป ส่วนโลกหนึ่งโลกสองนะครับ สิบห้า ครั้งขึ้นไปนะครับ และ cooldown นะครับ แต่ละครั้งเนี่ยอยู่ที่ สิบห้า นาทีนะครับ สิบห้า นาทีสามารถทำ quest ได้หนึ่งครั้งประมาณนี้นะครับผมก็คือการวิธีทำเบ็ดทั้งหมดนะครับ ใครชอบสีไหนรูปลักษณ์แบบไหนนะครับ ผมก็สามารถไปเลือกทำกันได้ที่โลกหนึ่งโลกสองหรือว่าโลกสามนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ก็มาบอกทุกคนกันแล้วนะครับ ฝากน้องๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญคืออย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม